วัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็อยู่ในแมป
พูดดีๆสิพูดให้มันชัดๆไม่ต้องพูดให้มันเยอะก็ได้
อยู่ในแมปเอาชีวิตรอดจากลาวานะครับเอ้ย ตาย ตายเอาตาย
สอง
อ่ะ ว้าว
งาม
ตายเอื้อตายเลย โอ้ไม่โอ้โห อะไรเนี่ย สวัสดี รู้จักคำว่าสวัสดีอย่างเดียวไม่ค่อยได้เรียน โอ้ ลาวาอะไรวะเนี่ย ถ้าเต้นฟรีอ่ะไม่ใช่มา เฮ้ยสัตว์เลี้ยง เฮ้ยเรียกด่าน อันนี้ก็ได้วะ ด่านนี้ชนะ เอ้ย รีบขึ้น ไอเวนไอเวนเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ตายอีกแล้ว แป๊บนะเพื่อนผมขอหาแมปดีๆเล่นหน่อย โอเคมันผมก็ได้เข้าแมป ชื่อว่า ชูชูชาลีครับ ที่จริงมันชื่อว่า ชูชูชาวนะครับ แต่ว่าคือชูชู ชาลี อะไรวะ เรียกที่นั่งที่ตัวเองชอบ รถไฟเหรอ นั่งนี้ดีกว่า นั่งนี้ โอเคกำลังโหลด อะไรเนี่ยได้มันเอาอาชีพมันสองอาชีพ อุ้ย นี่ไงหน้าตาชูชูชาวหรือว่าชูชาชาลี โหนานจังวะเอานี่ไง กระตุกชิบ กายเลย เฮ้ยรถเฮ้ยคนเหมียน คนเหมียน พี่ผมไม่ได้เล่นเลยครับ อู้คนเนียนเลยอ่ะ หมูกวาดวิชา สามารถผ่านอะไรวะ เฮ้ยโคตรเมียนนะรถไฟโคตรเมียน มาได้เวลาลุย เอา ไฟปีศาจ ได้เวลาลุย เฮ้ยขึ้นรถไฟกัน ใช้ ผมจะใช้ เฮ้ย เฮ้ยใครขับวะ ใครมาขับเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ย ออกออกออก ขับรถไฟกันดีกว่านะทุกคน ไอ้นี่มันแคบ งั้นเราเป็นคนยิงก็ได้ ถ้ามีเสียง รบกวนก็ ขอโทษนะครับ โอ้โห ไหนดูดิชูชูชาว มาหรือยังวะ ไม่เห็นจะมี ตัวเลย เป็นไงเรื่องเนี่ย ยิงเช้าอยู่เลย มาให้ฉัน ไปมาแล้ว หนี ไปแล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ชาลี แง่โดนปืนไปหน่อย เฮ้ยมันมาแล้วนะ ให้มันมานะ กวนการยิงปืน เอ๊ะ ฮะ มันไงเข้าบีครับ ยิงปืนเล่น มาแล้ว เฮ้ยปืนร้อน ปืนร้อน อ่ะ ปืนมันร้อนมากกว่า ไปปืนร้อน อะไรเนี่ย อ่ะ เวละ โอ้ย มึงอย่ามาโอ้โหยังก็ได้วะ เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย โอ้โหสู้จูเช้า โอเค โอ้โหเอา โอ้โห โอเค ขับไม่ไง โอเค บาย ว้าย ไปกันวู้ ไปกันวู้ ไปกันพี่น้อง โอ้โห ไปเราจะไปต่อนะกัน โอเคเราจอดตรงนี้ดีกว่านะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้เวรไปแล้ว โอ้ รถไฟ ไอ้รถไฟอ้าว รถไฟพัง
ใช่
รถไฟพัง
เอเนี่ยโอ้ย
รถไฟพังเลยชูชูชาวฆ่าทีเดียวรถไฟพังเลย โอ้ย no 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 อ่ะ รถไฟพังเลย
แล้วเขามีเงินอยู่ 50 ล้านบาท
รถไฟพังเลยพี่โอ้ย เอ้ย โอ้โหจะซ่อมรถไฟได้ไหมเนี่ยซ่อมไงวะ ยังไม่รู้วิธีซ่อม เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเช้าอะ โอ้โหยิงได้อยู่ยิงได้รู้ ขับไม่ได้ใช่ไหม รถไฟละ โอ้โห ขับไม่ได้ ขับไม่ได้ รถไฟพัง โอ้โห ชิบไก่แล้ว เข้าบ้านนี่มัน สวัสดีครับ อะไรวะ โอ้ฟังอะไรวะ โหได้รับอาชีพเมนเฉยเลย โอเคมันโอ้โหรถไฟพังแล้วผมซ่อมรถไฟไม่เป็นด้วย งั้นผมก็ เพียงเท่านี้ครับบาย บายนะบาย